อ่า นี่นะครับ เดี๋ยวจะผสมหัวเชื้อผงต้นหลิวนะครับ นี่ตัวใหม่ตัวใหม่ ใจตัดก่อน หนึ่งห่อกระเหยื่อประมาณ สามถึงห้าโลครับ ชอบเข้มๆหน่อยก็ ก็ประมาณสามโล อ่า เราคลุกแห้งๆก่อนนะครับ มันจะได้ทั่วถึง อ่า คลุกอีกครับน้องๆคลุกอีก เออ นั่นแหละ คลุกแห้งๆก่อน ถ้าเราผสมน้ำกับเหยื่อไปก่อนเนี่ย มันหัวเชื้อมันจะกระจุกตัวเป็นก้อนนะครับ หัวเชื้อผง ตัวนี้มันจะใส่สารเขาเรียกไง ที่ให้มันกระจายตัวในน้ำครับ อย่างคลิปเนี่ย ไปดูในเพจก็ได้เพจต้นหลิว จะมีคลิปอธิบายการกระจายตัวอยู่ อ่ะ อันนี้เป็นสูตรสีชมพูนะครับ ขายดีที่สุด จริงๆขาย ขายโอเคทุกสีครับ แล้วแต่สถานที่ แต่ว่าที่บึงสำราญเนี่ย สีชมพูจะค่อนข้างจัด อ่า เราดูสี สีที่ใส่เนี่ยก็คือเออ ให้เราดูว่ามันทั่วหรือยัง สีมันค่อนข้างเสมอก็พอละ ขนมปังก็ฉีกนิดนึง อ่า น้ำอยู่ตรงนี้ครับ อ่า โอเค ใส่น้ำบ่อสักหน่อยนึง โอเค ให้ขนมปังออกนุ่มๆนิดนึงนะครับ อ่า ค่อยๆคลุกกับขนมปังไปเรื่อยๆ แล้วก็ใส่น้ำให้มันทั่ว พอน้ำลงไปทำกับหัวเชื้อเนี่ย มันก็จะเริ่ม เอ่อ ซึมเข้าไปครับ หัวเชื้อก็จะเกาะ กับน้ำได้ดี จะอยู่กับตัว เอ่อ ตัวเหยื่อเราได้ดี ใส่ไปเลย อ่า ปริมาณน้ำ ปริมาณน้ำก็แล้วแต่ แล้วแต่ความแห้งความแฉะของขนมปังนะครับ ขนมปังบางที่ค่อนข้างแฉะเราก็ใส่น้ำนิดเดียวพอใช้การกะประมาณเอา ครับ นะสำเร็จยังลองชูไหนกำให้ดูดิ อ่ากำกำให้มันเป็นก้อน เนี่ย ประมาณนี้ครับกำลังดี กำแล้วมันจะพอลงน้ำมันก็จะแตกตัวได้ดีครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ